เหงียน กวง ไฮ มิดฟิลด์ทีมชาติเวียดนามมีลุ้นดวลเลโอเนล messi ตัวจริงเด็กไทยไม่น้อยหน้าบุกค้าแข้งลีกเซอร์เบียบีจีปทุมยูไนเต็ดปล่อยศิโรจน์ฉัตรทองย้ายซบสวาทแคทตามคาดมาดามแป้งเร่งหากุนซือไทย U23 แทนโค้ชโย่งที่ย้ายซบเกษตรศาสตร์ FC ทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊บเรื่องบอล EP นี้นะครับก่อนที่จะติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยครับจบสิ้นมหากาพย์การย้ายทีมอันยาวนานเรียบร้อยแล้วนะครับในกรณีของเหงียน กวง ไฮมิดฟิลด์ซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามล่าสุดครับก็ได้มีการเปิดตัวกับสโมสรเปา FC ในลีกเดอของฝรั่งเศสเรียบร้อยแล้วครับโดยดาวเตะทีมชาติเวียดนามวัย 25 ปีนะครับมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรในยุโรปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปารีส FC แล้วก็นีมในลีกเดอหรือว่าลีกรองของประเทศฝรั่งเศสนะครับแต่ว่าข่าวที่ออกมาก็ล้วนเป็นข่าวลือทั้งหมดแต่ล่าสุดนะครับอย่างที่ผมเคยรายงานข่าวไปว่าทางสื่อใหญ่ของฝรั่งเศสอย่างเลอกิฟนะครับก็ได้มีการเปิดเผยว่าทางเหงียน กวง ไฮเตรียมย้ายไปร่วมทีมเปา FC นะครับซึ่งขั้นตอนการเจรจาซื้อขายทุกอย่างก็จบสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทางเปา FC ก็มีการเปิดตัวเหงียน กวง ไฮอย่างเป็นทางการนะครับโดยทางเหงียน กวง ไฮครับจะสวมเสื้อหมายเลข 19 นะครับซึ่งเป็นเบอร์เก่งของตัวเขาเองที่ใส่ลงสนามในนามทีมชาติแล้วก็สโมสรเดิมนะครับแล้วก็จะได้รับสัญญา 2 ปีด้วยกันนะครับโดยค่าเหนื่อยของเหงียน กวง ไฮเนี่ยคาดว่าจะตกอยู่ราว 250,000 ถึง 300,000 ยูโรต่อปีนะครับหรือราวๆ9ถึง11 ล้านบาทสำหรับทางเปา FC นะครับจบลีกเดินในฤดูกาล 2021-22 ด้วยอันดับ 10 ของตารางนะครับซึ่งการย้ายไปร่วมทีมเปา FC ในลีกเดินเนี่ยก็อาจจะทำให้ดาวเตะฉายา messi แห่งเวียดนามนะครับอันนี้ผมไม่ได้ตั้งเองนะครับเพราะว่าสื่อต่างประเทศรวมไปถึงเลอกิฟก็ขึ้นหัวข่าวแบบนี้นะครับว่าเหงียน กวง ไฮเนี่ยก็คือ messi เวียดนามจะมีโอกาสได้ลงฟาดแข้งเจอกับ messi ตัวจริงที่ค้าแข้งอยู่กับสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับซึ่งโอกาสที่ทางปารีสแซงต์แชร์กแมงจะลงสนามพบกับเปา FC ในฟุตบอลถ้วยลีกของฝรั่งเศสก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าทั้งคู่จะได้ดวลแข้งกันอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าครับซึ่งหากว่าทั้งคู่ได้ดวลแข่งกันจริงๆนะครับสื่อเวียดนามคงตีข่าวกระจายอย่างแน่นอนนะครับซึ่งมันก็กระทบถึงแฟนบอลชาวไทยให้หมั่นไส้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็หวังว่าเหงียน กวง ไฮนะครับจะโชว์ผลงานได้ดีกับสโมสรเปา FC นะครับเพราะว่าหากเขาทำผลงานได้ดีจริงนะครับก็จะทำให้ชาติในยุโรปไม่ว่าจะเป็นลีกรองเองก็ตามนะครับให้ความสนใจนักเตะในอาเซียนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วในอนาคตเราก็อาจที่จะเห็นนักเตะไทยบางรายนะครับย้ายไปเล่นในลีกใหญ่ๆของยุโรปในอนาคตเช่นเดียวกันนะครับซึ่งข่าวต่อมานะครับก็เป็นข่าวต่อเนื่องเกี่ยวกับนักเตะนะครับโดยเฉพาะนักเตะดาวรุ่งของไทยนะครับก็ ได้มีโอกาสเตรียมย้ายไปเล่นให้กับสโมสรในลีกเซอร์เบียครับโดยล่าสุดนะครับก็ได้มีข่าวออกมานะครับว่าโอลักซอนเอแทมบ้าครับหัวหอกดาวรุ่งจากสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดได้เตรียมย้ายไปร่วมทีมสโมสร SK เมทัลลักครับในลีกรองของประเทศเซอร์เบียครับเป็นสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาล โดยหัวหอกลูกครึ่งไทยไลบีเรียนะครับจะไปเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของ FK มาทลักเลยนะครับซึ่งวันที่ 15 กรกฎาคมนี้นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่เจ้าตัวเดินทางจากประเทศไทยไปยังเซอร์เบียครับสำหรับเจ้าหนูโอรักซอนเอแทมบ้าเนี่ยก็อายุเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้นนะครับเล่นในตำแหน่งกองหน้าและก็ตำแหน่งปีกครับโดยเขามีคุณพ่อเป็นชาวไลเบียนะครับซึ่งตลอดเส้นทางในการค้าแข้งระดับเยาวชนเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าเคยสร้างชื่อกับโรงเรียนปทุมคงคารวมไปถึงโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับก่อนที่จะถูกสโมสรค้างคาวไฟสุโขทัย FC ครับดึงตัวไปร่วมทีมก่อนที่จะปล่อยตัวไปให้กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดและถูกปล่อยตัวไปอยู่กับเชียงรายซิตี้นะครับนอกจากนี้ครับตัวเขาก็มีชื่อติดทีมชาติไทยมาแทบทุกชุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี แล้วก็รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีอีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่เราจะเห็นนักเตะอายุน้อยๆนะครับไปค้าแข้งยังต่างประเทศนะครับแม้ว่าจะเป็นลีกที่ไม่ดังมากนะครับแต่ว่าการที่ไปค้าแข้งในต่างประเทศย่อมเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับนักเตะเพื่อต่อยอดก้าวมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยอีกด้วยนะครับซึ่งทางโอรักซอนเองก็เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงอยู่แล้วนะครับก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จในการค้าแข้งในลีกเซอร์เบียนะครับและก็ที่สำคัญเขาเป็นนักเตะไทยคนแรกครับที่ไปเล่นในลีกเซอร์เบียอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตบอลไทยได้คนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับข้ามมาที่ข่าวการโยกย้ายซื้อขายตัวนักเตะกันบ้างนะครับวันนี้ก็มีการโยกย้ายกัน1ดีลนะครับก็ถือว่าเป็นดีลที่ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์สักเท่าไหร่นะครับก่อนหน้านี้ผมก็ได้มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับนักเตะคนนี้มาแล้วนั่นก็คือศิโรจน์ ฉัตรทองครับล่าสุดทาง BG ปทุมยูไนเต็ดก็ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าได้ปล่อยศิโรจน์ ฉัตรทองหรือเจ้าปีโป้ไปร่วมทีมสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า FC ทีมร่วมลีกลีโวไทยลีกในฤดูกาลหน้า 2022-23 ด้วยสัญญายืมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งคุณประวิน ภิรมย์ภักดีประธานสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดก็พูดอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าศิโรจน์ ฉัตรทองจะไม่อยู่ในแผนการทำทีมของมาโกโตะเทกุระบุริในฤดูกาลหน้านะครับแล้วก็ศิโรจน์ยังมีสัญญาอยู่กับเดอะแรบบิทนะครับทำให้ทางสโมสรจำเป็นต้องปล่อยตัวศิโรจน์ออกจากสโมสรไปนะครับซึ่งนครราชสีมามาสด้า FC ก็เสียนักเตะตัวรุกไปหลายคนนะครับรวมๆแล้วก็เกือบ10รายเลยนะครับก็พยายามที่จะหานักเตะรายใหม่นะครับเข้ามาเสริมทีมก่อนที่จะตกลงปรงใจคว้าศิโรจน์ ฉัตรทองเข้ามาเสริมแกร่งนะครับแล้วก็ศิโรจน์เองนะครับน่าจะเติมเต็มตำแหน่งที่อาบดูออตตาร่าที่ย้ายไปชลบุรี FC เนี่ยฝากไว้ในตำแหน่งริมเส้นนั่นเองนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งนะครับของศิโรจน์ ฉัตรทองว่ามีดีพอในการลงเล่น ในลีกสูงสุดของประเทศไทยนะครับซึ่งนครราชสีมามาสด้า FC ก็ยังไม่ปิดดีลนักเตะแค่นี้นะครับคาดว่าจะมีนักเตะอีกหลายรายตบเท้าเข้ามาค้าแข้งกับทีมสวาทแคทนะครับหนึ่งในนั้นก็คือวิกเตอร์คาโดโซครับกองหลังร่างยักษ์ของสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมในฤดูกาลหน้าเช่นเดียวกันนะครับหากได้คาโดโซมาร่วมทีมจริงๆก็ถือว่าสวาทแคทเนี่ยมีตัวเลือกในแนวรับที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีชาลีคัฟกองหลังเลือดผู้ดียืนประจำการอยู่แล้วนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ได้จตุรพัฒน์สัตธรรมแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเข้ามาร่วมทีมนะครับเรียกว่าสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า FC โฉมใหม่เนี่ยมีการปรับโฉมแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนมากมายเดี๋ยวจะใช้ไรหรือว่าฟอร์ม drop ลงไปเดี๋ยวก็น่าติดตามเป็นอย่างมากครับสำหรับศึกบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาลหน้านะครับส่วนในเรื่องของทีมชาตินะครับก็มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับจากมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับล่าสุดโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะนะครับก็ได้มีการยื่นจดหมายลาออกจากการคุมทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเรียบร้อยแล้วจริงๆแล้วสัญญาของโค้ชโย่งเนี่ยก็หมดลงนะครับในช่วงจบทัวร์นาเมนต์ศึกบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับซึ่งหลังจากกลับมาจากประเทศไทยนะครับโค้ชโย่งก็มีข่าวที่จะอำลาทีมอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์แต่อย่างใดนะครับก็ตามผลงานที่โค้ชโย่งไม่สามารถพาทีมชาติไทยเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้ตามเป้าหมายซึ่งเขาเองก็แสดงความรับผิดชอบแล้วก็แสดงความเป็นลูกผู้ชายมากพอนะครับที่จะลาออกอย่างเป็นทางการต่อมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำครับซึ่งเป็นผู้จัดการทีมนะครับซึ่งทางโค้ชโย่งเนี่ยก็เปิดเผยนะครับว่ารู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจที่ได้ชาติไทยเสมอนะครับซึ่งเขาก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีในการทำงานมาตลอดในศึกบอลชิงแชมป์เอเชียนะครับจนถึงการทำงานวันสุดท้ายนะครับก็ต้องขอบคุณสตาฟโค้ชและก็นักเตะทุกคนรวมไปถึงมาดามแป้งนะครับที่ช่วยงานเขาอย่างเต็มที่ส่วนโค้ชโย่งเองก็จะไปเปิดตัวนะครับคุมทีมเกษตรศาสตร์ FC ลุยศึกฟุตบอล M150 Championship หรือว่าไทยลีก 2 ในฤดูกาลหน้านะครับส่วนมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเองหลังจากที่โค้ชโย่งประกาศลาออกก็มีการเปิดเผยนะครับว่าจะไม่เร่งสรรหากุนซือใหม่นะครับจะพยายามพิถีพิถันเพื่อเลือกคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีความเข้าใจต่อฟุตบอลไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเพื่อที่จะยกระดับทีมให้ดียิ่งขึ้นนะครับซึ่งเหตุผลที่คุณแป้งเนี่ยยังไม่รีบหาโค้ชใหม่ก็เพราะว่าในปีนี้จะไม่มีทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติแล้วนะครับจะเป็นเพียงแค่การเตรียมอุ่นเครื่องในช่วงเดือนกันยายนและธันวาคมในช่วงฟีฟ่าเดย์เท่านั้นนะครับซึ่งทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนี้จะมีโปรแกรมกลับมาลงสนามอีกครั้งนะครับในศึกบอลชิงแชมป์เอเชีย 2024 รอบคัดเลือกซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ครับมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าจะมีโควต้าลุ้นไปแข่งขันฟุตบอลในมหกรรมโอลิมปิกเกมที่ประเทศฝรั่งเศสด้วยครับ